เดี๋ยวผมจะพาไปดูโปรเด่นรถไฟฟ้าในบูธ Great Wall Motor ในงาน Motor Expo กันครับเพราะมีอะไรบ้างไปเลย เอาละครับ เราไปดูกันดีกว่านี่ อยากจะบอกว่าเพิ่งเปิดราคาเรียบร้อยนะครับกับ ORA 07 เขาบอกว่ามีอยู่กัน 2 รุ่นนะครับ คือรุ่น Long Range กับรุ่น Performance รุ่น Long Range นี่วิ่งได้ 640 กิโลเมตรเลยนะ และรุ่น Performance นะครับวิ่งได้ 550 นะ น้อยกว่านิดนึง แต่ว่ามันมีกำลังที่สูงมาก ๆ เลยนะ0ถึง100เนี่ย3.8 วิเลยนะครับสำหรับรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนะ เราไปดูกันใกล้ๆดีกว่า ความงามต้องบอกว่ามันสวยงามมาก มันเป็นรถทรงซีดานนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็หลังคาเนี่ยเป็นหลังคาแก้วนะทั้ง 2 รุ่นเลย ล้อนะครับ มีแรงบันดาลใจมาจากอุ้งเท้าแมว น่ารักมากเลยครับ รูปทรงเนี่ยมันคล้ายๆกับรถสปอร์ตคันหนึ่งเลย แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยมีความสปอร์ตมากคุณผู้ชมลองดูนะ นี่มีสปอยเลอร์ด้วยนะครับเวลาวิ่งถึงความเร็วระดับหนึ่งเนี่ย มันจะแหงนขึ้นมานะครับ แล้วก็ถ้ามองตรงนี้นะโอ้ยมันสวยงามมากครับ ORA 07 ในรุ่น Long Range นะครับก็มีราคาอยู่ที่ 1,299,000 บาท ส่วนในรุ่นท็อปสุดนะครับในรุ่น Performance เนี่ยเขามีราคาอยู่ที่ 1,499,000 บาท ต้องบอกว่าในงานมีโปรโมชั่นด้วยนะ แม้เพิ่งเปิดตัวนะครับ แต่เขามีโปรโมชั่นดอกเบี้ยนะครับ 1.68%นะครับ แล้วก็ผ่อนเขาบอกว่าดาวน์ 30%ผ่อน 48 งวดเนี่ย จัดไปเลยดอกเบี้ยแบบนี้นะครับ อันนี้คือโปรโมชั่นของเขาเพิ่งออกมาเขามีโปรแล้วอะสุดยอดจริงๆกับ ORA 07 ครับ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปดีกว่า โปรแรงกว่านี้อีกนะไปดูครับไปดูไปดูไปดู เอาละครับ เราไปดูโปรแรงๆรถคันอื่นกันบ้าง ตอนนี้ผมอยู่กับ Haval H6 HEV ต้องบอกว่าโปรแรงมากๆนะครับ คือราคาเต็มมัน 1,349,000 นะในตัวท็อป มาที่นี่นะครับ Motor Expo ลดไปเลย 100,000 ครับ เหลือ 1,249,000 บาทนะ แล้วเขาบอกว่าสามารถจะดาวน์ 5%ผ่อน 0%นะครับ 48 เดือนสบายๆนะ แล้วก็พิเศษเฉพาะในงานนะเขามีการแถมนี่เลยแบตเตอรี่นะครับ ฟรี 2 ลูกภายใน 5 ปี แถมใบปัดน้ำฝนฟรี 5 ใบนะครับ 5 ชุดเลยภายใน 5 ปี แล้วก็ที่สำคัญนะครับเขาแถมเขาบอกว่าเขาสามารถจะเปลี่ยนจานเบรกกับผ้าเบรกเนี่ยฟรีไปเลย 1 ชุดภายใน 5 ปี โอ้โห ขนาดนั้น มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับรุ่น PHEV นะซึ่งเป็นตัวท็อปสุดของ H6 เขาก็มีโปรนะ เราไปดูกันดีกว่าครับ ไปครับ และอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นี่เลยข้างหลังผม Haval H6 PHEV ซึ่งเป็น Plug-in Hybrid เนี่ยรุ่นนี้นี่เจ๋งมากนะคุณผู้ชม สามารถวิ่งรถไฟฟ้าล้วนโดยไม่ใช้น้ำมันเนี่ยถึง 200 กิโลเมตร โอ้โห แน่นอนจริง แล้วก็ราคาเขาแพงนิดนึงนะครับ 1,699,000 บาท นั่นคือราคาเต็มของเขา แต่ว่าในงานนี้ครับ พิเศษแน่นอน ลดไปเลย 50,000น่าจะลดแสนนึงนะสำหรับ Haval H6 HEV แล้วก็ที่สำคัญนะ เหมือนกับ H6 ปกติเลย มีปลายปัดน้ำฝน 5 ชุดจัดไป 5 ปี แบตเตอรี่นะ เปลี่ยนให้ 2 ชุดไปเลยนะแล้วก็ที่สำคัญครับ จานเบรกผ้าเบรกเขาก็เปลี่ยนให้ 1 ชุดภายใน 5 ปีนะ อันนี้ เขาแถมให้กับ Haval H6 ทุกรุ่นนะครับ และที่สำคัญต้องบอกตรงนี้ครับ ซื้อ Great Wall Motor เนี่ย รุ่นอะไรก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็น Haval ORA Tank ต่างๆเนี่ยเขาบอกว่า maintenance ฟรี 5 ปีนะครับ ไม่ต้องจ่ายเลยเลย โอ้โหเขาแน่นอนจริงเขาให้เยอะขนาดนี้นะครับ ยังไงก็มาดูกันที่บูธ Great Wall Motor นะครับ อยู่ตรง Challenger 1 นะครับ ด้านหลังสุดเลย บูธ Great Wall Motor เนี่ยมีอะไรเจ๋งๆมากครับ อย่าลืมมานะครับ Motor Expo ครับ